สวัสดีครับ ผมแนะนำนิวเลยครับ สวัสดีครับนิว สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเข้า Minecraft นะครับ ผมจะให้ดู world ของผมนะครับ world นี้นะครับ อืม ครับ รอนอนหน่อยนะครับ รอนานหน่อยนะครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ world ผมเองนะครับ มันจะ ผมจะแนะนำนะครับ นี่ครับ นี่มันอนุสาวรีย์ สี่ศูนย์สี่ นะครับ นะครับ นี่เป็นที่ปรับนะครับ อันนี้เคลียร์อากาศออกไปให้หมดนะครับ อันนี้ตอนมืด อันนี้ตอนเช้านะครับ อันนี้หอนาฬิกาของผมเองครับ อันนี้ก็ โอ้ ผมว่าทำไม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมปักป้ายใหม่ก็ได้ครับ ป้ายผมมันหลุดนะครับ นี่เป็นที่ซื้อของ เอ็น พี ซี นะครับ อันนั้นมินิเกมครับ มินิเกม เขาวงกตนะครับ ผมเล่นให้ดูนะ ก็จะมีของรางวัลอยู่ด้วยนะครับ ครับ ไปนี้ไปทางนี้ โอ้ ตันอีก โอ้ ไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับครับ นี่อากาศมาอีกแล้วครับ มา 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 ครับครับครับ ครับนะครับ ครับ พอได้ของรางวัลแล้วก็ต้องปึ๊บ ครับ และนี่ก็เกมกระโดดของผมฮะ และตรงนู้นเป็นที่คนพักผ่อน และนี่ก็ทั้งหมดนะครับ นี่ถ้าจมลงไปนี่ตายนะครับ อย่าว่ายลงไปเลยนะครับ กระโดดครับ ของรางวัลก็อยู่ข้างบนก็เช่นเดิมครับ อนุสาวรีย์ครับ อันนี้เคลียร์อากาศ กลางคืน กลางวัน นะครับ วันนี้ ขอจบกันแค่นี้นะครับ กดไลค์และกดรับ subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย